ครับผมก็กลับมาพบกันนะครับกับช่องพูดจาภาษานักขายนะครับในรายการ Breakthrough Sales Team นะครับติดปีกให้ทีมขายนะครับกับผมบอลลี่นะครับก็วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งตอนนะครับหลังจากที่ตอนก่อนๆเคยมีพูดคุยไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ ตำแหน่งงานของฝ่ายขายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในแนวดิ่งในแนวราบแล้วก็ลักษณะของเขาเรียกว่าคุณสมบัติเนาะในการที่จะเอาใครสักคนเนี่ยเข้ามาทำงานในฝ่ายขายตามที่เราวางแผนเอาไว้นะครับเนาะก็น่าจะได้พอได้เห็นในแง่ของตำแหน่งงานและในหลายๆรูปแบบเพื่อจะได้เอาไปปรับใช้นะครับในเรื่องของ การ set up ทีมขายนะครับของทางบริษัทเนาะของทางธุรกิจนะครับรวมถึงก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนที่เป็นฝ่ายขายแล้วก็กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังประเมินว่าตัวเองควรจะทำใน ตำแหน่งไหนดีแบบไหนที่เหมาะกับตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะสำหรับในตอนนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการคัดเลือกและประเมินฝ่ายขายนะครับโดยผ่านเกณฑ์ที่เรียกว่ารูปแบบการขายนะครับเนาะซึ่งจากที่ได้เกริ่นไปแล้วว่าในตอนก่อนๆเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของตำแหน่งงานเนาะตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น sales ex telesales supervisor sales co technical sales อะไรต่างๆนานาเนาะแต่ในสิ่งที่มันจะซ่อนไปอยู่เลยก็คือเรื่องของรูปแบบครับรูปแบบของการทำงานเพราะว่าในแต่ละธุรกิจเนี่ยก็มีรูปแบบในการทำงานของฝ่ายขายเนี่ยที่ไม่เหมือนกันก็จะมีรูปแบบแตกต่างกันไปอย่างเช่น sales X sales X บางบริษัทต้องออกไปหาลูกค้าเองข้างนอก sales X บางบริษัทมี lead ของ Marketing เนี่ยส่งเข้ามาให้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะแปลว่าอะไรแปลว่ารูปแบบการทำงานเนี่ยต่อให้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยรูปแบบการทำงานก็อาจจะไม่เหมือนกันละนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้จะลองมา ให้ดูว่าตัวอย่างง่ายๆในแง่ของการประเมินรูปแบบการทำงานของฝ่ายขายเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างเพื่อที่ว่าถ้าใครเป็นผู้บริหารใครเป็นผู้ประกอบการใครเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยและจะต้องคัดทีมขายเข้ามาเนี่ยอยู่ในทีมของเราก็จะบอกว่ารูปแบบต่างๆเหล่านี้จะเป็นตัวสะท้อนนะครับว่าเอ๊ะนักขายคนนี้สรุปแล้วเขาเหมาะไหมที่จะอยู่ในทีมเราเหมาะไหมที่จะทำงานในธุรกิจของเราเหมาะไหมที่จะขายสินค้าที่เรามอบหมายเข้าไปให้นะครับเพราะว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไม่เหมือนกันเลยนะครับเนาะแล้วก็หลายๆครั้งก็เจอเหมือนกันครับว่าเวลาที่มีประสบการณ์ในรูปแบบที่มันแตกต่างกันแล้วมันไม่เหมือนกันอ่ะพอมาทำงานเขาเรียกว่าข้ามรูปแบบกันอ่ะบางคนแป๊กเลยนะไปไม่เป็นเลยอย่างเช่นที่ผมเคยเจอเนาะเป็นเซลล์ที่มี lead ส่งให้เนี่ยมาเป็น10ปีเนี่ยพอจะต้องวันหนึ่งจะต้องออกไปหา lead เองจากรายชื่อแล้ววิ่งออกไปหาลูกค้าเองเนี่ยกลายเป็นแป๊กเลยไปไม่เป็นเลยภาษาที่ผมเคยพูดเลยคือผมขออนุญาตใช้คำนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรจากหมาบ้านอ่ะหมาบ้านเนี่ยเคยมีคนป้อนให้เนี่ยออกไปเป็นหมาป่าเนี่ยไปอยู่ในป่าเนี่ยแล้วไปหากินเองเนี่ยเฉาตายแห้งเหี่ยวหาเหยื่อเองไม่เป็นอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นจะบอกว่ารูปแบบการทำงานของฝ่ายขายมีผลมากถ้าใครกำลังที่จะต้องประเมินคัดเลือกหรือกำลังสัมภาษณ์เซลล์อยู่นะครับอยากให้ดูเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะเพราะแค่ตำแหน่งนั้นไม่เพียงพอนะครับในการที่จะบอกได้ว่าเขาเหมาะที่จะเป็นนักขายในธุรกิจของเราขายสินค้าของเรานะครับโอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่ามีรูปแบบไหนบ้างในเรื่องของงานขายที่เราจะต้องมีการประเมินนะครับเนาะผมขอไปที่ข้อที่1เลยเนาะข้อที่1ที่เราจะต้องประเมินก่อนเลยนะครับสำหรับรูปแบบการขายก็คือฝ่ายขายคนนั้นเป็นฝ่ายขายที่ขายในธุรกิจที่เป็นลักษณะ B2B หรือ B2C มานะครับ B2B หรือ B2C สองอย่างนี้ต่างกันยังไงได้บ้างนะครับก็คือ B2B ย่อมาจาก Business to Business ขายก็เรียกว่าจากธุรกิจไปสู่ธุรกิจก็คือคนที่ซื้อไปนั้นก็ซื้อไปเพื่อประกอบธุรกิจต่ออย่างเช่นอาจจะเป็น สินค้าที่เรียกว่าพอเขาซื้อไปเสร็จปั๊บแล้วเขาจะต้องเอาไปดัดแปลงเอาไปประกอบไปเป็นอยู่ในส่วนหนึ่งของ service เพื่อที่เขาจะไปขายต่ออย่างที่เคยเจอนะอย่างเช่นถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นพวก spare part แล้วกัน spare part เกี่ยวกับพวกเซนเซอร์แล้วกันอย่างเช่นเรามีธุรกิจเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยบริษัทเราเนี่ยขายเซนเซอร์เนาะเซนเซอร์ปิ๊บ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 ที่เอาไว้จับสัญญาณจับอุณหภูมิอะไรประมาณนี้แล้วลูกค้าเราเนี่ยเขาเป็น ขายเครื่องจักรก็เป็นขายเครื่องจักรประกอบเครื่องจักรขายแล้วเราเนี่ยขายเซนเซอร์เข้าไปให้ลูกค้าเราที่ขายเครื่องจักรแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขากำลังเอาไอเซนเซอร์ของเราเนี่ยไปเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของสินค้าของเขาเสร็จปุ๊บลูกค้าของเราเนี่ยเขาก็จะขายเครื่องจักรเข้าไปในโรงงานอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยเรียกว่า B2B คือเขาซื้อไปเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เองเขาเอาไปทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจของเขาแล้วก็เอาไปขายต่อนะครับเนาะอันเนี้ยเรียกว่าเป็น B2B นะครับแต่ถ้าเป็น B2C เรียกว่าเป็น business to consumer เนาะ business to consumer นะครับบางที่ใช้คำว่า customer นะผมขอให้ใช้คำว่า consumer ไปเลยนะครับเพราะว่า consumer มันชัดเจนกว่า consumer หมายถึงผู้บริโภคเนาะผู้บริโภคหมายความว่าผู้ใช้งานผู้อุปโภคบริโภคโดยตรงแปลว่าซื้อไปเขาใช้เองง่ายๆเลยครับอย่างเช่นใครเป็นเซลล์ขายรถยนต์เนาะลูกค้ามาซื้อรถเอาไปทำอะไรเอาไปขับเองอย่างเงี้ยเรียกว่า business to consumer นะครับใครขายเสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้าคนซื้อเสื้อผ้าไปเอาไปใส่เองไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่า B2C คือ to consumer มันจะแตกต่างกันยังไงบ้างครับก็คือเวลาขายให้กับ consumer ส่วนมากเราจะเจอคนที่ตัดสินใจซื้อเลยนะครับอย่างเช่นคนที่เดินมาร้านข้าวคนที่เดินมาร้านเสื้อผ้าคนที่เดินมาร้านชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็น consumer ทั้งหมดคือเขาเป็นคนตัดสินใจเลยว่าเขาจะใช้หรือจะกินไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะงั้นกระบวนการขายมันเลยไม่ยาวมากมันคือมีการแค่นำเสนอแล้วก็มีการปิดการขายนะครับแปลว่ามันไม่ได้มี process ยาวเนาะก็คือจบกันตรงนั้นเลยเจอปุ๊บปิดจบขายได้เลยอย่างนี้เป็นต้นแต่พอย้อนกลับไปลองฟังดูเนาะอย่างเช่น B2B เนี่ยมันต้องมีการเข้าไปนำเสนอมีการไปทดลองมีการไปเขียนสเปคนู่นนี่นั่นโอ้โห process มันจะยาวมากๆกว่ามันจะไปถึง จุดปลายทางของการปิดการขายแปลว่าอะไรครับ2แบบนี้ที่เป็น B2B กับ B2C เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันโดยธรรมชาติเพราะว่า B2B กว่าจะได้เจอคนตัดสินใจ ต้องใช้เวลาและมีขั้นมีตอน แต่พอเป็น B2C มันไม่ต้องมีขั้นมีตอนเจอหน้าเลยเหลืออย่างเดียวขายให้เฉียบขายให้คม ปิดการขายให้ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะเพราะงั้นอันนี้คือตัวอย่าง 2 อันเนาะอยากให้เห็นให้ชัดเจนเนาะนะครับก็คือระหว่าง B2B กับ B2C อ่ะผมขออนุญาตกลับไปตรงตัวอย่างเรื่องรถยนต์เมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับเนาะก็คือ B2C ซื้อรถยนต์เราลูกค้าเป็นคนที่มาซื้อรถเอาไปขับเองเรียก B2C เราขายรถยนต์ให้กับบริษัทที่เป็นบริษัทที่อาจจะมีเซลล์หรือเป็นบริษัทที่รับขนส่งเขาเอารถของเราไปให้เซลล์ของเขาใช้เขาเอารถของเราไปใช้สำหรับขนของขนส่งเพื่อกระจายสินค้าของเขา อย่างเงี้ยเรียก B2B เนาะเพราะงั้นนี่คือความแตกต่างเนาะอันนี้คืออยากเห็นภาพคือข้อแรกก่อน เวลาประเมินฝ่ายขายเอาเข้ามาครับ ดูก่อนเลยครับว่าเขาผ่านเกมแบบเดียวกับเรามาไหมนะครับเพราะว่า character การขายจะไม่เหมือนกันเนาะนี่คือข้อแรก ข้อที่2ครับก็คือเขาเป็นฝ่ายขายที่ขายกลุ่มที่เรียกว่าเป็นสินค้ามูลค่าสูง หรือเป็นสินค้ามูลค่าน้อยหรือมูลค่าทั่วไป ง่ายๆเลยขายของ เงินเยอะๆที่ต้องจ่ายเงินเยอะๆบิลใหญ่ ๆ หรือขายของบิลเล็กๆก็แก๊กก็แก๊กมานะครับอย่างเช่น เคยขายของที่แบบบิลหลักร้อยหลักพันมา กับเคยขายของที่เป็นบิลหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมานะครับจะบอกว่าแค่นี้ก็เรียกว่ามีความแตกต่างแล้วในระหว่างบิลใหญ่กับบิลเล็กนะครับเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่จะเจอครับก็คือคนที่ขายบิลใหญ่ก็จะมีมุมมองบางอย่างในเรื่องของการขายในการทำงานเนาะในการประเมินลูกค้าในการเข้าใจในการที่จะทำยังไงถึงจะขายของแพงได้ ส่วนคนที่มีบิลเล็กก็จะมีความเข้าใจในมุมของการขายอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะบางครั้งคนที่เคยขายบิลใหญ่มาพอมาขายบิลเล็กสิ่งที่ผมก็ต้องพูดตรงๆเลยเนาะคือบางครั้งเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหขายกว่าจะถึงเป้ากว่าจะถึงยอดมันเก็บหอมรอมริบผสมเล็กผสมน้อยเยอะเหลือเกิน ต้องแบบต้องอะไรไม่รู้เจอลูกค้าเยอะตั้งกี่เจ้ากว่าจะถึงเป้าสักทีอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอารมณ์หนึ่งที่จะเจอได้ ส่วนคนที่ขายบิลเล็กแล้วมาขายบิลใหญ่ก็จะเจออีกแบบหนึ่งนะก็คือเขาก็จะมีโอกาสนะครับที่เขาจะมีความเชื่อว่าแบบโอ้โหของแพงขนาดนี้ใครจะมาซื้อคนสมัยนี้เศรษฐกิจดีเหรอสมมติง่ายๆเลยเคยขายเสื้อผ้าอยู่ดีไปขายรถยนต์อย่างเงี้ยโอ้โหเคยแบบให้ F เสื้อผ้าเนี่ยบิลนึงเนี่ยไม่เกินพันเนี่ยแต่พอไปขายรถยนต์เนี่ย ต้องซื้อขายของที่เป็นหลักแสนอย่างเงี้ยบางคนก็ก้าวข้ามไปไม่ได้ process มันก็ไม่ได้เนาะเพราะงั้นอันนี้ก็คือเขาเคยขายของมูลค่าใหญ่หรือมูลค่าเล็กมา อันนี้อยากให้เอามาใช้ในการประเมินด้วยนะครับเนาะเพราะมันจะมีผลเรื่องของ mindset หรือแนวคิดต่อการขายต่อสินค้าต่อ volume นะครับเนาะต่อ value ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันที่3เนาะก็คือเขาเป็น ลักษณะของการขายแบบเน้นจำนวนหรือเน้นกำไรนะครับเนาะเน้นจำนวนหรือเน้นกำไร ซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเนาะเพราะว่าถ้าบางธุรกิจเนี่ยเราทำธุรกิจเราเนี่ยต้องการที่จะให้นักขายของเรากระจายสินค้าขยายตลาดเนี่ยไปในรูปแบบไหน จะบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยคือ กำหนดราคาเอาไว้เรียบร้อยโครงสร้างชัดเจนเรื่องต้นทุนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือออกไปขายเถอะขายให้ได้ volume เนี่ยขอสักล้านชิ้นต่อเดือนแล้วกันนะอะไรประมาณอย่างนี้เนาะแล้วขายก็ไปลุยๆได้เลยอย่างนี้เรียกว่าเน้นจำนวนเข้าว่าแต่บางธุรกิจไม่ใช่บางธุรกิจเนี่ยคือเป็นลักษณะของการขายแบบ customize หมายความว่าลูกค้าอาจจะมี รูปแบบความต้องการต่างๆนานากันไปเนาะบางทีออเดอร์ที่แล้วต้องการแบบนึงออเดอร์นี้ต้องการแบบนึงอย่างเงี้ยแล้วมันเลยทำให้ธุรกิจต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการ tailor-made มีการ customize เรียกว่าเหมือนตัดสูทให้เฉพาะตัวกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับทีนี้ประเด็นก็คือพอมันขายแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจำเป็นจะต้องคิดถึงเรื่องของผลกำไรปลายทางด้วยเนาะอย่างที่ถ้าเกิดหลายๆวงการเขาจะเรียกกันว่าเฮ้ยต้องดูที่ GP เนาะว่า GP มาจาก gross profit เนี่ยเพราะงั้นเนี่ย GP ได้ไหมถ้า GP ต่ำกว่านี้ไม่ขายนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะเพราะงั้นเนี่ยอย่างเช่นธุรกิจที่มักจะเจอแบบนี้ก็มักจะเป็นธุรกิจประเภทอย่างเช่น เป็น freight forwarder เป็นธุรกิจที่เป็น trader ในการให้บริการเป็น trader ในการเป็นเหมือนตัวการเป็นตัวกลางในการจำหน่ายสินค้านะครับแล้วก็เป็นลักษณะของ OEM ที่เป็นการรับจ้างผลิตนะไม่ว่าจะผลิตอะไรก็ตามเครื่องสำอางอาหารเสริมเสื้อผ้า garment พวก OEM ต่างๆไม่ว่าจะเป็น สบู่หรืออะไรอย่างนี้เนาะทั้งหมดเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องของกำไรแปลว่าอะไรครับแปลว่าวันนี้พอเรารับเซลล์หรือรับฝ่ายขายเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาเคยผ่านงานแบบไหนเพราะสิ่งที่จะเจอเนาะก็คือถ้าวันนี้เขาผ่านงานที่เป็นขายของแบบเน้น volume มาสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นคือเขาก็จะโฟกัสเรื่องของ price list แล้วก็ไปนำเสนอไม่ต้องปรับไม่ต้อง customize เยอะถึงเวลาก็แค่พกโปรโมชั่นติดไปด้วยแล้วก็ไปขายของแต่พอเขามาขายพอเขาขายของที่แบบเน้น volume มาแล้วมาเจอของที่แบบต้องเน้นกำไรอ่ะคือบางครั้งเขาก็จะไม่ถนัดในเรื่องของการคำนวณในการที่จะแบบดักนู่นดักนี่ดักงบประมาณดักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อต่อรองกันไว้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปเจอเรื่องนั้นน่ะในการทำเกี่ยวกับพวก costing ในการนำเสนอแต่ละอันก็อาจจะมีปัญหาได้ก็เลยทำให้เขาก็จะไม่ถนัดแล้วบางทีพอมันต้องคำนวณเยอะอ่ะคนที่เคยขายของแบบเน้น volume บางทีก็ไม่ชอบนะครับเนาะแต่ขณะเดียวกันก็คือถ้าเกิดเราอยากได้คนที่ขายของเน้น volume แต่เคยขายของเน้นกำไรมาบางครั้งก็อาจจะเจอครับคือข้อดีคืออาจจะไม่ได้ปรับตัวยากมากเนาะแต่ว่าบางครั้งอาจจะเจอว่าแบบโอ้บางทีก็แหมคิดเยอะไปนิดนึงคือแบบนิดหน่อยลดได้นิดปิดการขายมาได้แล้วเราก็ happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นแบบอยู่ดีก็คำนวณคิดเยอะเกินไปบางทีก็คิดเผื่อเกินไปอย่างเงี้ยเนาะเพราะงั้นก็ลองดูเนาะในข้อนี้ก็คือเขาเคยขายของแบบเน้น volume เน้น volume เน้นแบบว่าเขาไปขายดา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 เรื่อยๆๆๆเข้าไปเจอร้านค้าเยอะๆๆๆปาดปาดกาดเขาเรียกว่ากระจายตามตลาดเลยคือเขาเป็นลักษณะของแบบต้องเน้นกำไรเวลาที่ได้ requirement มาได้ proposal มาอะไรต่างๆมาต้องมานั่งคำนวณต้องมานั่ง break down ก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าความละเอียดในการทำงานหรือการคิดในเชิงลึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความลึกไม่เท่ากันด้วยนะครับเนาะเพราะงั้นอันนี้ข้อที่3เนาะก็คือเขาเคยผ่านงานขายที่แบบเน้น volume เน้นจำนวน หรือเป็นการขายแบบเน้นการดู GP หรือผลกำไรนะครับเนาะเพราะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เคยเจอว่าบางครั้งมันก็ cross กันยากเหมือนกันนะครับเนาะอันที่4นะครับอันที่4ก็คือเขาเป็นลักษณะของฝ่ายขายที่ผ่านการขายแบบเป็นชิ้นๆช็อตๆจบไปหรือเป็นลักษณะของการขายที่เรียกว่าต้องมีขั้นมีตอนที่เป็นลักษณะของโปรเจกต์ครับลักษณะขั้นตอนที่เป็นลักษณะของโปรเจกต์นะครับเพราะว่า2แบบนี้ชัดเจนเนาะก็คือขั้นตอนการขายก็จะไม่เหมือนกันการดูแลลูกค้าก็มีโอกาสที่จะไม่เหมือนกันกว่าจะได้มาซึ่งเงินการเก็บตังค์ก็ไม่เหมือนกัน process ต่างๆมันจะแตกต่างกันไปเลยนะครับอย่างเช่นคนที่ขายของเป็นชิ้นเนาะเป็นชิ้นๆแล้วมันจบไปนะครับ process ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็คือมีการคัดกรองนำเสนอขายปิดการขายจ่ายตังค์จบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นลักษณะของการขายที่มีขั้นมีตอนเป็นลักษณะของโปรเจกต์เนี้ยโอ้โหกว่าจะเข้าไปนัด1คนนัดคนที่1นัดคนที่2นัดคนที่3เข้าไป trial รอผู้มีอำนาจตัดสินใจรอคณะกรรมการเข้ามาต้องมีการ present ในห้องประชุมใหญ่อะไรต่างๆนานาเนี่ยจะบอกว่ารูปแบบมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับเนาะเพราะงั้นอันนี้ก็จะทำให้เห็นเลยว่าเวลาที่เขาเป็นฝ่ายขายแล้วก็กำลังจะเข้ามาทำงานเนาะร่วมกับเราปุ๊บเนี่ยสินค้าของเราเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปนำเสนอเป็นช็อตโดยไม่ต้องมาแบบ present เยอะแยะหรือต้องแบบค่อยๆ present ไปเก็บเกี่ยวไปทีละขั้นทีละตอนอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบ่งบอกด้วยครับว่าเอ๊ะแล้วเขาจะมาทำงานร่วมกับเราได้หรือเปล่านะขออนุญาตยกตัวอย่างของ sales engineer แล้วกันเนาะ sales engineer ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่มีโอกาสเจอทั้งสองแบบเนาะทั้งสองแบบเช่นเราขายตัวที่เป็น อุปกรณ์ที่เป็นสำหรับอุปกรณ์ทางวิศวกรรมที่เป็นของชิ้นๆที่สามารถที่จะซื้อทดแทนกันได้นะครับวิธีการขายก็เข้าไปในโรงงานเหมือนกันโรงงานความผลิตไปคุยกับฝ่ายผลิตฝ่าย maintenance เนาะแล้วก็ฝ่ายจัดซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยรวมๆกันคุยกันเสร็จแล้วถ้าเกิดของใช้ได้ก็อาจจะมี test กันนิดหน่อยแล้วก็โอเคคุมสเปคกันเสร็จแล้วก็จบแล้วก็เหมือนกับสั่งซื้อได้เลยถึงเวลาก็ส่งของไปเอาไปติดตั้งให้เขาจบโป๊ะไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าขายของเป็นชิ้นแล้วจบแต่ขายของเป็นโปรเจกต์ก็คือเป็น sales engineer เหมือนกันแต่กลับกลายเป็นว่าต้องไปขายเรื่องของระบบเนาะระบบลายการผลิตทั้งหมดเลยโดยที่แบบดีไซน์ใหม่ให้หมดเลยว่าจะดีไซน์ยังไงให้มันเร็วให้มันคุ้มให้มันลด cost ให้มันประหยัดไฟอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะทีนี้เกิดอะไรขึ้นก็ต้องไปนั่งคุยทีละส่วนทั้ง เมื่อกี้คุยเรื่องฝ่ายผลิตฝ่าย maintenance บางทีก็อาจจะเป็นฝ่ายช่างเนาะอะไรอย่างเงี้ยฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับฝ่ายวิศวกรอย่างเงี้ยทีนี้ก็อาจจะต้องมีแผนกอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องละไม่ว่าจะเป็นทางบัญชีฝ่ายจปหรืออะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็เริ่มเกิดการเป็นโปรเจกต์ละมันต้องคุยกับหลายส่วนหลายฝ่ายต้องไปคำนวณเรื่องค่าไฟก่อนคำนวณค่าไฟจบเสร็จปั๊บมาดูเรื่อง layout เรื่องสถานที่เสร็จปั๊บมาคุยกับฝ่ายผลิตอีกดูลายก่อนว่าถ้าทำใหม่ลายใหม่เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบกับลายยังไงบ้างต้องไปดูฝ่ายบุคคลอีกไหมแบบว่ามีเรื่องของบุคลากรที่จะเอาเข้ามาใช้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความแตกต่างกันเนาะความแตกต่างมันก็จะเกิดขึ้นละเพราะว่าขายของเป็นชิ้นที่มันสามารถทดแทนได้ fill ได้ replace ได้จบไป กับขายของที่ลักษณะของต้องมีการนำเสนอเป็นขั้นเป็นตอนเป็นโปรเจกต์รูปแบบมันก็จะต่างกันไปโดยธรรมชาติ หรือบางสินค้าเป็นสินค้าแบบเดียวกัน แต่เป็นลักษณะของ on demand ก็คือนัดเข้าไปปุ๊บใช้ตำแหน่งนี้อ่ะนำเสนอเข้ามาเสนอก็จบ แต่พอจะต้องซื้อที่มันใหญ่ขึ้นกลับกลายเป็นลักษณะของโปรเจกต์ก็มีขั้นมีตอนเยอะขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยพวกนี้คือข้อที่4เนาะก็คือเขาขายในลักษณะของการขายแบบเป็นช็อตหรือเป็นลักษณะของการขายแบบปีขั้นตอนและเป็นโปรเจกต์อันนี้ก็อยากให้ดูด้วยเนาะในการประเมินรูปแบบของฝ่ายขายนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือชัดเจนมากที่ผมก็ค่อนข้างจะเชียร์ว่าอย่าลืมดูเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่เท่าที่เจอมาในปัจจุบันเองเนาะแม้แต่เมื่อวานซืนก็ยังเจอเหมือนกันว่าบางคนก็ก้าวข้ามกันไม่ได้เหมือนกัน ก็คือเขาเป็นนักขายที่ขายในกลุ่มลูกค้าฐานเก่า หรือเป็นนักขายที่จะต้องออกไปหาฐานลูกค้าใหม่ให้กับองค์กรเนาะอันนี้ฟังดูพื้นฐานมากเลยนะ แต่ว่าเรื่องนี้ซีเรียสนะครับซีเรียสมากๆนะครับหลายครั้งนะจะเจอเลยว่าแบบโอ้โหไม่ว่าจะมีประสบการณ์แค่ไหนก็ตามอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปละก็คือหมาบ้านกับหมาป่าบางครั้งทำงานไม่เหมือนกันเนาะเขามีข้อดีทั้งคู่เนาะเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาเขาไปอยู่ผิดที่บางครั้งเขาก็แบบมันก็จะเฉาแล้วมันก็สร้างผลงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้เวลาสัมภาษณ์เนาะเวลาช่วยเช็คดูให้ดีๆเลยนะครับว่าแบบสรุปแล้วเนี่ยเขาเคยหาลูกค้าใหม่เองจริงหรือเปล่าแล้วหรือว่าเขาเคยแบบต้องรักษาลูกค้าเนาะรักษาหาลูกค้ามีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นรักษาให้ซื้อซ้ำของเดิม หรือว่าอย่างน้อยขายต้อง upsell ขายเพิ่มนี่แหละแต่ก็ขายในกลุ่มลูกค้าเก่าแต่ในความเป็นจริงก็คือเขาก็ไม่ต้องหาใหม่ไงคือยังไงก็ตามคือมันมีฐานลูกค้ารายชื่อ fix เลยแล้วคุณก็อยู่แค่ตรงนั้นกับอีกแบบหนึ่งคือไม่มีรายชื่อให้เลยเนาะแล้วก็ต้องไปหาใหม่เพิ่มตลอดเวลา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งครับที่ควรจะเอามาประเมินมากๆนะเพราะว่าส่วนมากจะแป๊กตั้งแต่ตรงนี้ละนะครับก่อนหน้านั้น4ข้อเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วนะแต่อีกข้อนี้คือค่อนข้างจะชัดเจนมากตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมด 5 รูปแบบเนาะสำหรับรูปแบบของฝ่ายขาย เวลาที่เราจะประเมินทีมเข้ามาทำงานอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเรา หรือมาขายในสินค้าของเราอยากให้ประเมินให้ดีนะครับว่าสินค้าที่เรากำลังจะให้เขาขายนั้นมีรูปแบบการขายแบบไหนแล้วก็คัดเลือกประเมินให้เหมาะสม ส่วนใครที่เป็นนักขายเนาะก็แนะนำว่าถ้าให้ดีพยายามดูว่ามันเป็นท่าถนัดของเราไหมนะครับเป็นท่าถนัดของเราไหมเนาะเราจะได้ไม่ต้อง shot feel เวลาที่เราไปสมัครงานแล้วต้องไปขายของเนาะบางคนคือคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับที่เก่า ผมก็จะบอกเลยบางทีมันไม่ใช่อย่างที่คิดครับก็อยากให้ประเมินดูดีๆ แต่ใครที่อยากจะท้าทายตัวเองก็อยากก็เชียร์มากๆว่าอาจจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองค่อนก้าวกระโดดค่อนข้างแรงหน่อยใครที่ไม่เคยหาลูกค้าเลยต้องมาหาลูกค้าใหม่เองในวันนี้ก็อาจจะต้องมีความพยายามมากกว่าคนอื่นประมาณ 2-3 เท่าตัวนะครับก็เนาะอยากให้ประเมินให้ดีๆเนาะก็ฝากเอาไว้ครับสำหรับรูปแบบของการขายเนาะสำหรับฝ่ายขายเวลาที่จะต้องประเมินว่าเขาทำงานมาแบบไหน เพื่อจะได้คัดคนที่ใช่เนาะแล้วก็ได้เจองานที่ใช่เนาะจะได้ตอบโจทย์แล้วก็สามารถที่จะสร้างผลงานไปได้ด้วยกันนะครับก็เอาไว้เจอกันในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ